เราจะขจัดอุปสรรคที่ขวางกั้นในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน เพื่อให้คนไทยเนี่ยลุกขึ้นมาทำมาหากินได้เร็วที่สุด ด้วยการทำ Legal Sandbox การแขวนหรือพักใช้ใบอนุญาตจำนวน 1,300 ฉบับ และทำได้ภายใน 1 เดือนด้วยการออกพรก.เพียง 1 ฉบับ แขวนพักการใช้ใบอนุญาตเหล่านี้ให้คนตัวเล็กให้ SME ลุกขึ้นมาหากินได้ทันทีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบุ๊กศรัญยู คงสวัสดิ์เกียรติ รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยครับ วันนี้พรรคไทยสร้างไทยจะมาแถลงเกี่ยวกับคนตัวเล็กและ SME ครับ โดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และคุณสุพันธ์ มงคลสุธี รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และประธานทีมเศรษฐกิจพรรคไทยสร้างไทยครับ
วันนี้ไทยสร้างไทยนะคะ เราขอประกาศนโยบายนะคะ เป็นนโยบายสำคัญที่เราจะสนับสนุนนะคะ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME หรือคนตัวเล็กทั้งหลาย ให้ลุกขึ้นมาได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้รวดเร็วหลังจากโควิดค่ะ SME คือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย SME คือตัวจักรสำคัญที่เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุน เพราะ SME มีถึง 3 ล้านกว่าราย แค่ 3 ล้านรายเนี่ยจ้างงานคนกว่า 15 ล้านคน นี่คือสิ่งที่เราเห็นความสำคัญว่าเขาคือตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องขจัดอุปสรรคที่ขวางกั้นการทำมาหากินของ SME และคนตัวเล็ก ผู้ประกอบการธุรกิจทุกคนก็คือเรื่องของกฎหมายนะคะ เรื่องของกฎหมายที่กดทับโดยเฉพาะใบอนุญาตต่างๆ ซึ่งเราได้ศึกษาแล้ว แล้วก็ทาง TDRI ก็ศึกษาแล้วนะคะ ว่ามีถึง 1,500 ฉบับที่ควรจะตัดปรับนะคะ เพื่อให้มันทันสมัย เพื่อให้มันทันยุคทันเหตุการณ์ และไม่เป็นอุปสรรคขวางกั้นการทำมาหากินของประชาชน แต่ไทยสร้างไทยเรามีวิธีที่จะ shortcut นะคะ fast track ทำให้รวดเร็วกว่านั้นค่ะ เราจะออกพรก.มา 1 ฉบับ ใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือน ที่จะแขวนหรือพักการใช้ใบอนุญาต 1,300 ฉบับค่ะ ให้เหลือใบอนุญาตที่จำเป็นเพียงไม่เกิน 200-300 ฉบับ และเราไปยื่นต่อสภาในเร็วๆนี้แล้ว การพักการใช้ใบอนุญาต โทษทางอาญาต่างๆ ที่ไปบังคับบริษัทเล็กๆ SME แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยให้ทำมาหากินยาก แล้วก็เป็นช่องทางให้รีดไถทำให้เขาเสียต้นทุนมากขึ้นทำให้เขาเสียเวลามากขึ้น เราจะพักใช้ไว้ 3-5 ปีค่ะ เช่นการทำร้านอาหาร ใบอนุญาตที่สำคัญมันมีเพียงแค่ 2 ใบเท่านั้นนะคะ ก็คืออาคารสถานที่ต้องแข็งแรงมีทางหนีไฟ แล้วก็เรื่องของสุขอนามัย แต่กว่าจะเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งได้เนี่ยเจอไป 5 ใบ 7 ใบอนุญาต และใบที่ยากที่สุดก็คือการขอขายเหล้าขายเบียร์นะคะ ซึ่งมีกฎหมายอื่นคุมหมดละ ขายเด็กอายุต่ำกว่าเกณฑ์ไม่ได้ ขายเกินเวลาไม่ได้ ขายใกล้วัดใกล้โรงเรียนไม่ได้ แล้วทำไมเราต้องไปขออนุญาตอีก ให้ เป็นภาระของคนประกอบการตัวเล็กๆค่ะ โรงแรมขนาดเล็กขนาดนี้ผิดกฎหมายร่วม 70,000 โรงแรม เพราะเรามีกฎหมายโรงแรมแค่ฉบับเดียว โรงแรมเล็กๆไม่สามารถทำได้ตาม requirement ของกฎหมายโรงแรมใหญ่ เราจะแขวนค่ะนะคะ พักไว้เลย 5 ปีเพื่อที่จะให้เขาได้ถูกกฎหมาย แล้วก็ได้รับสิทธิต่างๆจากทางรัฐบาล รวมทั้งเรื่องของการขอใบอนุญาตจากอย.
อย.เนี่ยเป็นกฎหมายที่ยอมรับเลยว่าเป็นปัญหาอุปสรรคกับทุกวงการโดยเฉพาะ SME อย่างยิ่ง ควบคุมสินค้าอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่ง 5 อย่างนี้ส่วนใหญ่เป็นสินค้าของ SME ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เรื่องของอาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรคนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ รวมทั้งเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
4 อย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีอย.เลย เรามีแค่อย่างเดียวคือยารักษาโรค ถ้าเรามาดูอเมริกาเขาไม่ได้ควบคุมแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาควบคุมคือฉลากครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือว่าถ้าออกผลิตภัณฑ์อาหารขึ้นมา ควรจะมีฉลากที่อธิบายนะผ่าน QR code ได้นะครับว่าอธิบายว่า ingredient หรือส่วนผสมมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเขาใช้อาหารที่เป็นพิษหรือ ไม่สะอาด เรามีกฎหมายอื่นที่บังคับได้ ไม่ว่ากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่บังคับผู้ผลิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจะออกผลิตภัณฑ์ได้เลย SME ไม่มีเวลานะครับ วิ่งมาอย.วิ่งมาหาคนมาหาขั้นตอน เพื่อจะรอเวลากว่าจะให้อย.อนุมัติ สินค้านั้นบางทีรอกัน 3 เดือน 6 เดือนของเนี่ยล้าสมัยไปละเขาก็ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาสั่งมาก็ยังสั่งไม่ได้ วัตถุดิบที่สั่งมาก็ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นอุปสรรคของ SME ชาวบ้านต่างๆเนี่ยคิดเครื่องสำอางมา คิดสบู่มา คิดน้ำหอมมา แต่ต้องมาผ่านอย.ซึ่งมันไม่ควรเลย แล้วเขาไม่รู้จะหาอย.ได้ยังไง ซึ่งเขาสามารถที่เอาผลิตภัณฑ์มานะครับ วัตถุดิบจากชาวบ้านเนี่ยมาทำให้มันน่าทานทำให้มันมี รสชาติที่ดี หรือมีผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถจะเสริมสุขภาพที่ดีได้นะครับ เรามีสมุนไพรเยอะแยะ เขาไม่มีโอกาสที่จะนำสิ่งที่เราเข้มแข็งมาเป็นประโยชน์ในธุรกิจของเขาเลย นี่คือปัญหา นี่คือยกตัวอย่างให้ทุกท่านทราบ แล้ววันนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคไทยสร้างไทยเองมีความมุ่งมั่นที่จะช่วย SME อย่างจริงจัง และจะแขวนกฎหมายให้ได้อย่างแน่นอน กฎหมายของอย.เรายืนยันว่าถ้าเราได้เป็นรัฐบาล ภายใน 3 เดือนทุกคนจะไม่ต้องมาขอแก้ บทกฎหมายของอย.อีกเลย
คนส่วนใหญ่เด็กจบใหม่นะคะ SME ตัวเล็กๆ จนถึงขนาดไซส์ S นะคะ M เนี่ย จะ เจอปัญหาเดียวกันหมดก็คือเรื่องของการขออย.ใช่ไหมพี่สุพันธ์ขอยากมากถูกไหมคะ
ครับ หลายเดือนนะแล้ว
ปีเป็นปี
บางอย่างเป็นปีเพราะกว่าจะไปพิสูจน์อะไรอีกมันลำบากมาก
นะคะเป็นปี ค่ะ ใช่เพราะเป็นปีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ คุณสุพันธ์ในฐานะ leader ของพรรคทางด้านเศรษฐกิจจึงมีนโยบายนี้ออกมานะคะ ว่าต่อไปนี้เนี่ยการขอใบอนุญาตนะคะอย.เนี่ย สินค้า 4 ประเภท อาหารเครื่องดื่ม อาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางเนี่ย ไม่ต้องขออย.แต่ต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตผ่านแพลตฟอร์มถูกไหมคะ
ถูกครับ
เราจะมีอย.จะขึ้นแพลตฟอร์ม
เรามีแพลตฟอร์มไว้
ขึ้นแพลตฟอร์มไว้เลยว่าสมมุติจะทำครีมชนิดนี้ขายเขาจะเขียนให้ชัดเจนว่าใส่อะไรได้ห้ามใส่สารอะไร
ครับ ครับ ถูกต้อง
และโฆษณาอะไรได้เรียกว่าเป็น ingredient แล้วกัน
ครับ
ซึ่งเราก็จะเป็นสลากอนุมัติสลากนะที่มีสลากมีรายละเอียดและมี
ครับ
QR code นะคะ apply ภายใน กี่วันคะพี่สุพันธ์
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวอนุมัติเลย
ได้เลยครับเพราะ apply วันนี้ภายในอาทิตย์เดียวเพราะว่ามันเป็นสูตรอยู่แล้วว่าอันนี้ได้ไม่ได้
อาทิตย์เดียว ค่ะ ใช่
นะแล้วเราสามารถที่จะตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเลยไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลภายใน 3 เดือนนะคะเราจะปลดล็อกนะคะการขออนุญาตอย.ทั้ง 4 สินค้า 4 ชนิดนี้ออกทันที apply ผ่านแอปพลิเคชัน 7 วันค่ะได้ใบอนุญาตแล้วต้องทำตามข้อกำหนดที่เราได้ตกลงกันถ้าท่านทำได้ตามข้อกำหนดท่านไม่ต้องเสียสักบาทท่านขายของได้เลยแต่ถ้าท่านไปแอบใส่สารที่เราห้ามอย่างบอกว่าสารกันบูดเนี่ยนะคะเวลาถูกจับถูกปรับ2เท่านะคะอันนี้คือการให้โอกาสคนลุกขึ้นมาทำมาหากินได้นี่แหละค่ะคือการสร้างพลังให้กับ SME ให้กับคนตัวเล็กของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
ครับและนี่ก็คือนโยบายจากพรรคไทยสร้างไทยโดยท่านหัวหน้าพรรคและท่านรองหัวหน้าพรรคและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของพรรคไทยสร้างไทยครับทั้งคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์และคุณสุพันธ์มงคลสุธีครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่านโยบายนี้ดี นโยบายนี้น่าจะช่วยพวกท่านได้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนตัวเล็กและพี่น้อง SME ครับขอโอกาสให้ไทยสร้างไทยได้เข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเพื่อส่งเสริมนโยบายเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนครับท้ายนี้ครับขอฝาก Facebook Fanpage ไทยสร้างไทยพรรคไทยสร้างไทยครับถ้าท่านมองว่านโยบายเหล่านี้เป็นนโยบายที่ดีฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ